ที่ห้องประชุมจารุวัฒน์ชั้น สิบ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพมหานคร นายกัมพล ตันสัจจา ประธานบริษัทนงนุชบิวเลตจำกัด เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชั้นจตุตถดิเรกคุณาภรณ์ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตอนพิเศษสองขอเนื่องจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติตามขั้นตอนในการปฏิบัติของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ดำเนินการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่บุคคลภายนอกผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว